ครับก็กราบสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับที่มีศรัทธานะครับในบารมีขององค์สมเด็จปู่โตนะครับ คลิปนี้ครับก็จะขอนำเสนอนะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายนะครับยุคต้น นะครับจริงๆแล้ววันนี้มีมาให้ชมกันหลายยุคทีเดียวนะครับทั้งยุคต้นยุคกลางแล้วก็ยุคปลาย นะครับในองค์นี้ก็ชุดนี้ขององค์คู่นี้ก็จะเป็นยุคต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาชมนะครับโดยพิจารณานะครับตามหลักนะครับวิทยาศาสตร์นะครับก็จะดูกันผ่านกล้องขยายกำลังสูง นะครับสำหรับท่านที่นะครับ สนใจก็นะครับสามารถนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับโดยมี ตรงช่องคำอธิบายนะครับก็จะมีลิงก์ นะครับ ทั้งใน Facebook นะครับ แล้วก็นะครับในเมสเซจช่องทางการติดต่อนะครับใน LINE นะครับมีหลายช่องทางนะครับแล้วก็เว็บไซต์ นะครับโดยแนบมาเลยในช่องคำอธิบายนะครับหน้าคลิปนะครับ โอเคครับก็วันนี้เดี๋ยวมาชมกันครับสำหรับองค์นี้คู่นี้ก็จะเป็น องค์หนึ่งสภาพผ่านการลงรักครับอีกองค์หนึ่งไม่ได้ผ่านการลงรักนะครับนำมาเปรียบเทียบให้ชมกัน นะครับเดี๋ยวเริ่มจากองค์สวยก่อนเลยนะครับองค์ที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับองค์ที่1นะครับ องค์นี้จะออกไปทางพวกเนื้อตุ๊บตับนะครับถือว่าสวยงามมากนะครับองค์นี้ นะครับก็นี่ครับพร้อมออกใบเซอร์นะครับตรวจขั้นต้นได้แล้วนะครับตรวจขั้นต้นแล้วก็เป็นยุคต้นนะครับ สังเกตจากลักษณะพิมพ์ทรงนะครับเส้นซุ้มเนี่ยค่อนข้างจะอวบหนากว่าในช่วงยุคปลายๆเลยนะครับบางคนพรมนะครับคนละชุดกัน นะครับเดี๋ยวลองมาพิจารณาครับกับกล้อง 10x ก่อนนะครับลองดูลักษณะของเนื้อหามวลสารด้านในครับอันนี้เป็นเนื้อตุ๊บตับเลยนะเนี่ย สวยมากนะครับนะครับ นะครับเนื้อขาวนวลทีเดียวนะครับก็ทั้ง การผสมผสานนะครับระหว่างผงพุทธคุณนะครับกายหาร นะครับ แล้วก็ปูนเปลือกหอยนี่นะครับถือว่าลงตัวทีเดียวนะครับ พิมพ์ทรงถูกต้องสวยงามนะครับบริเวณนะครับ ท่อนแขนนะครับมี ลักษณะเหมือนประคดแขนด้วยนะครับ ด้านซ้ายเห็นชัดเจนมากนะครับ ลักษณะพิมพ์ทรงสวยงามเนื้อหามวลสารนี่องค์นี้นี่ ถือว่างดงามทีเดียวครับ นะครับงดงามมากองค์นี้พระองค์นี้ไม่ผ่านการลงรักนะครับ นานๆจะเจอสักองค์นะส่วนใหญ่เราก็จะเจอแต่พระสภาพผ่านการลงรักนะครับ นะครับองค์นี้ไม่ลงรักนะครับสวยเลยนะครับสวยแชมป์เลยนะครับองค์นี้นะ ก็อยู่นี้ก็นะครับ เอาไว้ให้ลูกหลานได้ศึกษาชื่นชมกัน นะครับเอาไว้ให้นะครับคนรุ่นต่อไปนะครับได้ศึกษากันนะครับ โอเคนะครับแล้วก็มาชมกันอีกองค์หนึ่งครับที่องค์นี้จะเป็นลักษณะของ พระที่ผ่านการลงรักนะครับ องค์นี้จะมีลักษณะคาบนะครับพวก <coughs> คราบรักแล้วก็นะพบครับตัวประสาน นะครับ เหมือนจะเป็นพวกกลุ่มน้ำผึ้งน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับที่ระเหิดเลยขึ้นมาสู่ผิวเนี่ยนะครับด้านนี้ เป็น อยู่ในเป็นพิมพ์ทรงเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่า องค์นี้ไม่มีประคดแขนนะครับไม่มีประคดแขนดูครับลักษณะเป็นปื้นๆนี่นะครับของกลุ่มที่เป็นตัวประสานพวกน้ำผึ้งน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ นี่ครับสวยมากนะองค์นี้ก็นะครับผ่านการตรวจเรียบร้อยนะครับมีการหยอดน้ำยานะครับตามขั้นตอนนะครับแล้วก็ผ่านกล้องขยายนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันพร้อมๆกันอีกทีหนึ่ง นะครับสำหรับนะครับกล้องขยายกำลังสูงนะครับทั้งหน้าหลังสวยงามมาก นะครับ นี่นะครับเป็นบล็อกไม้พิมพ์หินนะครับเป็นบล็อกไม้พิมพ์หินแหละนะครับหยอดน้ำยาอยู่ฟองคาร์บอนหรือว่า ค่อนข้างจะ อยู่ในทางยุคต้นนะครับ นะครับลักษณะพิมพ์ทรง นะครับเมื่อนำมาเปรียบเทียบกันแล้วนะครับองค์นี้คู่นี้นี่ถือว่าสวยงามทีเดียว นะครับได้คนละอย่างนะครับอีกองค์หนึ่งนี่สวยแบบประกวดนะครับอีกองค์หนึ่งก็ นะครับองค์นี้นี่ประกวดได้เลยนะครับ องค์นี้ออกแนวคลาสสิกนะครับถ้าท่านได้ชอบแต่สำหรับผมแล้วนี่ ผมรู้สึกว่า ผมถูกใจองค์นี้มากกว่านะครับ คือลักษณะนะครับทางธรรมชาตินี่ค่อนข้างจะงดงามทีเดียวองค์นี้นะครับ ทางคราบลักนะครับคราบตัวประสานนะครับน้ำผึ้งน้ำอ้อยเคี่ยวเนี่ยนะครับเกิดให้เห็นชัดเจน นะครับบางท่านก็ชอบนะพระสะอาดสะอาดแบบนี้นะครับมันก็มีทั้งสองอย่างให้ชมกันครับเดี๋ยวเรามาพิจารณากันก่อนครับ ตัวเอาเนื้อองค์สวยก่อนนะครับเนื้อตุ๊บตับก่อนนะครับเรามาดูกันผ่านกล้องขยายกำลังสูงครับ นะครับก็เริ่มกันเลยนะครับเนื้อสวยมากองค์นี้นะครับแล้วก็ ลักษณะของผลึกกันไซส์นี่นะครับชัดเจนมากสวย นะครับ นะครับเนื้อออกไปทางฉ่ำนวลนะครับ เนื้อ สวยซึ้งนะครับ บางจุดก็จะมีคราบนะครับนวลเน่านะครับเน่านวลนวลเน่าอะไรเขาเรียกกัน <laughs> นะครับ ประมาณนี้เลยครับสวยมากนะครับตรงนี้เนี่ยก็ขยายเข้าไปดูลึกๆนี่สวยมากนะครับ เนี่ยนะครับประมาณนี้นะโทนสีนี่ออกไปทาง สีขาวอมเหลืองนิดๆนะครับแต่พอเราขยายเข้าไปดูจะเห็นว่า นะครับบางจุดก็จะมีสีเข้มนะครับบางจุดก็จะมีสีอ่อนนะครับพวกกลุ่มมวลสารนะครับพวกบล็อกไม้พิมพ์เผา นะครับอันนี้ก็จะเป็น เกือบแร่ธรรมชาตินะครับก็มีรู้สึกตรงนี้จะมีลักษณะของเม็ดพระธาตุอยู่ด้วยนะครับใน2เม็ดคู่เลย นะครับพวกเม็ดบรมสารีริกธาตุนะครับซึ่งก็มีนะครับผมก็มีสะสมก็เลย มีวัตถุดิบอยู่แล้วนะครับมีตัวอย่างอยู่แล้วก็เลยพอจะนะครับพิจารณาได้นะครับว่าน่าจะเป็นอะไรนะครับน่าจะเป็นอะไรตรงนี้มีข้างล่างมีเส้นพระเกศา นะครับพระกำแพงซุ้มก่อ นะครับพวกบล็อกไม้พิมพ์เผาก็มีให้เห็นนะครับ บริเวณนี้นะครับพวกบล็อกไม้พิมพ์เผา นะครับมวลสารนี่ สำหรับนะครับองค์นี้เนี่ยนะครับอาจจะไม่หนาแน่นนะครับไม่หนาแน่นนะครับพอมีให้เห็นนะครับพอมีให้เห็น บางจุดก็จะมีลักษณะของตัวประสานนะครับ เนี่ย เหล็กไหลนะครับ ออกไปทางโซนเนื้อตุ๊บตับเลยครับตรงนี้นะครับสวยงามทีเดียว นะครับ ลักษณะแคนไซต์นะครับขึ้นค่อนข้างจะเต็มพื้นที่แล้วนะครับ คือเป็นเชื่อมประสานกันเป็นแนวเดียวกันแล้วนะครับสำหรับพระยุคนี้นะครับเป็นอยู่ในยุคต้นๆเลยนะตรงนี้นะครับสวยมาก นะครับก็ นะครับมีหนึ่งเดียวนะครับองค์นี้หนึ่งเดียว นะครับส่วนใหญ่แล้วองค์ที่สวยเนี่ยนะครับเราจะเจอแค่เป็นแค่องค์เนี่ยนะครับองค์เป็นองค์ไป องค์ครึ่งไม่มีหลายองค์ตัวแต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะครับแต่ละองค์ก็มีความพิเศษแตกต่างกันไปนะครับไม่เหมือนกัน นะครับองค์นี้จะมีลักษณะของความฉ่ำความนวลให้เห็นนะครับ คราบตัวนะครับน้ำผึ้งตัว ผงเกสรนะครับพวก น้ำว่านนะครับ พวกบอยพิมพ์เผา เนี่ยนะครับบริเวณพระอุระนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับสวยงามมากนะครับลักษณะผลึกแคนไซต์เป็นมันวาวทีเดียว เนื้อมีการบีบรัดตัวนะครับหดยุบย่นปริแยกนะครับในที่เดียวกันถือว่าสวยงามมากตรงนี้ครับ นะครับมีนะครับพระกำแพงซุ้มกอเม็ดหนึ่งนะครับพวกเหล็กไหล มวลสารนะครับมากน้อยนะครับแล้วแต่วาระนะครับแล้วแต่วาระบางวาระก็จะเยอะอย่างเช่นชุดก่อนนี้ที่ลง คลิปให้ชมเป็นอย่างคลิปของ อะไรนะ เนื้อดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งใช่ไหมครับเอานั้นก็จะเป็นพวกมวลสารออกลักษณะไปเป็นทางแบบเกือบจะเป็นก้นคกเลย นะครับก็จะมีทั้งพวกกลุ่มแร่และชาติด้วยนะครับ นี่ครับสวยมากนี่ตรงนี้มีทองอยู่ครับมีทองอยู่นะครับสองจุด พระองค์นี้รู้สึกเหมือนกับนะครับนี่เส้นพระเกศานะครับ เส้นพระเกศานะครับพวกบอยพิมพ์เผาเนี่ยครับมีทอง นะครับมีทองลักษณะเป็นเม็ดทรายทองเลยนะครับอันนี้ นะครับมีเส้นพระเกศา นะครับ นะครับพวกกลุ่มดินสอเหลืองกลุ่มของดินสอเหลืองนะครับผงดินสอเหลืองเองก็มีหลากหลายนะครับดินสอเหลืองนี่ครับพระกำแพงซุ้มก่อนะครับ นี่ครับก้านธูปนะโอเคนะครับก้านธูป นี่ลักษณะเหมือนเหล็กไหลปีกแมลงทับสีเปียกแมลงทับออกเขียวสอออกเขียวแบบปีกแมลงทับนะครับ เส้นพระเกศาแล้วก็นะครับแร่ทอง นะครับแร่ทอง โอเคครับองค์นี้ถือว่านะครับมีความสวยงามทีเดียวนะครับมีความสวยงามนี่ครับนี่ครับ น่าจะเป็นกลุ่มพวก นะครับพระ อันนี้เหมือนจะเป็น สีแดงอยู่ลึกเม็ดนี้นะครับมันจะเป็นพวกหยกกวนอูนะครับหยกกวนอู สีแดงนะครับและนานาชาติครับ องค์นี้สอเหลืองนะครับพวกบล็อกไม้พิมพ์เผา ประมาณนี้ครับองค์นี้ก็นะครับจริงๆแล้วเนี่ยองค์นี้เนี่ยนะครับมวลสารเนี่ยถือว่าครบนะครับแต่อาจจะไม่หนาแน่น อันนี้ก็อาจจะไปเข้า โซนของหลายๆสายนะครับโซนของหลายๆสายก็ลองพิจารณาดูกันนะครับแล้วแต่ความ ชอบความศรัทธานะครับ ขึ้นกับนะครับแล้วแต่ท่านชอบนะครับความชอบของเราไม่เหมือนกัน นะครับลองดูอีกองค์หนึ่งครับนะครับองค์ที่มีคาบตัวน้ำผึ้งน้ำตัวสารนะครับน้ำผึ้งอ้อยเคี่ยว ก่อนจะจบรายการนะครับเดี๋ยวเราองค์ต่อไปนะครับคลิปต่อไปจะให้ชมองค์นี้นะครับองค์ที่มีน้ำผึ้งน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับสวัสดีครับ